SMN New Network วันนี้ตามไปที่จังหวัดสงขลาอำเภอสะเดา คณะจัดงานเตรียมความพร้อมจัด Amazing สะเดา Bike Week เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่บริเวณหน้าพระพิฆเนศหมู่ เจ็ด บ้านด่านนอก ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา นายณัฐชนน ศรีก่อเกื้อ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต เจ็ด จังหวัดสงขลา ประธานแถลงข่าวการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับเทศบาลตำบลสำนักขาม บริษัทในเครือ เอ็ม บี ไอ ด่านนอก และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันจัดแถลงข่าวส่งเสริมการท่องเที่ยวภาคใต้ เอาใจไบเกอร์ จัดแรลลี่บิ๊กไบค์ Amazing สะเดา Bike Week มุ่งหวังช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจภาคใต้ยุค New Normal โดยการจัดงาน Amazing สะเดา Bike Week สองพันยี่สิบ ครั้งนี้เป็นการจัดงานครบรอบ สิบ ปี ของการจัดงานสะเดา Border Bike Week เป็นงานของกลุ่มคนรักบิ๊กไบค์สองล้อ เดิมการจัดงานสะเดา Border Bike Week ของทุกปีจะใช้ชื่อนี้เพราะเป็นการจัดระหว่างประเทศไทยกับประเทศมาเลเซีย รวมถึงกลุ่มคนรักบิ๊กไบค์ทั้งหลาย แต่เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ต้องทำให้ประกาศต้องปิดไป และชาวต่างชาติไม่สามารถเข้ามาในประเทศไทยได้ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น Amazing สะเดา Bike Week สองพันยี่สิบ ซึ่งจะจัดขึ้นเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวเชิงเศรษฐกิจบ้านเมือง ในช่วงที่วิกฤตตอนนี้ การท่องเที่ยวสำหรับคนที่มีใจรักและชื่นชอบในการขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่บิ๊กไบค์เป็นกิจกรรมที่แปลก สามารถจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้จะมีคาราวานบิ๊กไบค์กว่า หนึ่งร้อย คันมารวมตัวกันในวันที่ สี่ถึงห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้ และรวมตัวกันที่ลานหน้าพระพิฆเนศและพากันไปบำเพ็ญประโยชน์และท่องเที่ยววัด ถ้ำ ตลอดอำเภอสะบ้าย้อย และอุโมงค์ประวัติศาสตร์ เขาน้ำค้าง อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา ตกเย็นจะพากันกลับที่หน้าลานพระพิฆเนศเพื่อรวมตัวกันทำกิจกรรมเวลากลางคืนเป็นการใช้รถโชว์ มีการแสดงบนเวทีของเหล่าศิลปินที่มาเยือน และกิจกรรมร่วมสนุกอีกมากมายภายในงาน ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เทศบาลตำบลสำนักขาม บริษัทในเครือ เอ็ม บี ไอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจึงขอฝากประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มคนรักบิ๊กไบค์และผู้ที่สนใจเข้าร่วมชม เข้าร่วมงาน ชมความสวยงามของบิ๊กไบค์และการแสดงต่างๆ สามารถเข้าชมได้ในวันที่ สี่ถึงห้า กันยายนนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป รายงานข่าวโดยศูนย์ข่าว SMN News ร่วมกับศูนย์ข่าวพิทักษ์ไทย ข่าวโดยชัชดาสุวรรณฤทธิ์